นั่นนะคะ ตรงนั้นน้ำไหล ก็จะมีปลาเล็กอยู่ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูใกล้ๆ เดินไปใกล้เขาก็หนีนะ ปลาตกใจ ว้ายดูค่ะ ดู มองไปทางโน้น กาดำ กาดำกับเจ้าตัวเงินตัวทองค่ะ โอ้ได้อาหาร โอ้ กาดำจะลุมหรือเปล่า ว้าย <laughs> ไม่กล้าเดินไปใกล้ค่ะ โอ้ ดูไกลๆดูไกลๆ โอ้ย เอาจะไปไหนไปไหนโอ้ ยกาดำไปกันหมดแล้ว วิ เหลือสองตัว อุ้ย อู้สะบัดใหญ่เลยค่ะ ขึ้นมาจากบึงแน่เลยค่ะ ได้ปลาขึ้นมาจากบึงค่ะ ที่คุณยายก็มองเห็นอยู่นะไวมากเลย มองเห็นเขามา แต่ไม่รู้ว่าเขาได้ปลา โอ้ ดู ว้าย ไหนกาดำ โอ้ยกาดำเอาหาง ก็ว่าแล้วก็ว่าแล้ว เอา กาดำถอยกาดำถอย เหลือตัวเดียว เอากาดำไป <laughs> โอ้ย เจ้าเอ๋ยยังไม่ยอมแพ้เลยค่ะ ฝนมาพอดี <laughs> ฝนมาพอดีค่ะ นู่นมองไว้ในบึงนะคะฝนตก กินไม่ได้หรอกคุณยายว่าตัวใหญ่เกิน ตัวใหญ่เกินค่ะ แต่เขาตัวเล็ก ตัวเงินตัวทองนะตัวเล็ก เอานกไปไหนอะนกมาเมื่อกี้ <laughs> นู่นนะคะ นกตัวเล็ก กาดำมาจ้องอีกแล้วค่ะ ธรรมชาติเขาค่ะ แล้วก็หาอาหารเนาะ ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็ก เท่าขา ตัวเล็กเท่าขา กำลังจะกินปลาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางน้ำไหลอีกที่หนึ่งค่ะ โอ้ กินได้ <laughs> กินได้จริงๆ โอ้ย คุณยายไม่กล้าไปใกล้ กินได้จริงๆค่ะ กินได้แล้วค่ะ คุณยายอยู่ข้างๆนะคะ คุณยายอยู่ข้าง โอ้ กินได้จริงๆ โอ้ย เฮ้ย <laughs> หมดเรียบร้อย หมดเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เอาเดิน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  เดินมาใกล้ๆสิ เขาจะไปไหม นะ เดินมาใกล้แล้วค่ะ ตะกี้อยู่ไกล เพราะว่ากลัวค่ะ กินได้เรียบร้อย โอ้ โอ้โห โอ้โห ดูคอ โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดาค่ะ ตัวเล็ก กินปลาตัวใหญ่ได้ โอ้ นกก็นกเยอะค่ะ อู้ ว้าย ดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ พอเขาเผลอแล้วเขาก็เทียบเข้าไปอีก เห็นไหมคะกินหมด เรียบร้อย โอ้ เนี่ยตัวเท่านี้ขึ้นต้นไม้ได้ด้วยนะคุณยายเห็นนะ เขาขึ้นต้นไม้อะ โอ้นิ่งเลยค่ะ ไปยังไม่ได้เอากาดำมาทำไมล่ะ เขากินมาหมดแล้วเขากินหมดแล้ว เออ <laughs> เขากินหมดแล้ว ไม่แย่งอะไรเขาอีกล่ะ นั่น เรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็ไปหาปลาอีก ดู อู้อุ้ยหาง หางค่ะ หาง ทำอะไรเขาไม่ได้ก็เอาหางค่ะนั่น นั่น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 เล่นหางเขาเลยนั่นเอาเอาเอา โอ้กาดำนี่ <laughs> โอ้ ไม่เบา นู่นค่ะ โอ้ปลาดิ้นแล้วปลาดิ้นแล้วทีนี้ ในบึง <laughs> เอาหาปลาอีกแล้วนะคะนั่นลงไปคลองนั้นอีกแล้วนั่นตรงนั้นก็เป็นคลองค่ะ นั่น นั่น เอาก็จะไปไหนต่อ กลับมาทางนี้ เหลือแต่นกขาวนกตัวดำไปไหนล่ะ มัวแต่ดูตัวเงินตัวทองกินอาหารอยู่ค่ะ โอ้ ปลาตรงนั้นน้ำไหล ก็ไปแล้วค่ะนก โอ้ นั่นกลับไปแล้วค่ะ ไม่เดินต่อไปแล้ว ตัวอื่นก็มาไม่ได้ เขาหวง ตรงนั้นน้ำปลาเยอะค่ะ ตรงนั้นนะน้ำไหลลงนั่น อากาศเริ่มร้อน ปลาเยอะค่ะ ตรงนั้นนะ ข้างหน้าเขานั่นนะ นั่น โอ้โห โอ้โห ดูค่ะดู โอ้โห โอ้โห รุ่นใหญ่ค่ะ รุ่นใหญ่ นี่รุ่นใหญ่ค่ะ โอ้โห ขึ้นมาแป๊บเดียว <laughs> เอาขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ย ภาพ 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 กล้องร้อน เริ่มร้อนค่ะ กลางบึงค่ะ คุณยายซูมเข้ามาค่ะ คุณยายซูมเข้ามา ได้ยินแต่เสียงบุบวับบุบวับบุบวับ เงียบไปแล้วค่ะ <laughs> เราก็มาดูนกตัวนี้ต่อ ยังยืนรอปลาต่อไปค่ะ ตรงทางน้ำไหลนะคะ เอา <laughs> เสียงนกมั่งเสียงกามั่งค่ะ ดังมาดังมา จ้องนานจังค่ะ โอ้โห ปลากระโดดขึ้นค่ะ ได้แต่จ้องมองเฉย อ้าว ฟังเสียงกาคุยกันค่ะ <laughs> คุณยายไม่ค่อยพูด เพราะว่าคอแห้ง <laughs> เสียงกาเสียงนกก็จะคุยกันค่ะ เอาไปไหนนะ ไปนะคะ เขาก็จะหวงตรงนี้ ทางน้ำไหลตรงนี้เขาก็จะหวงตัวอื่นมาไม่ได้หรอกค่ะ เขาก็จะอยู่เฝ้าตรงนี้ ตัวอื่นมาเขาก็จะบินไล่ทันที นู่นน่ะ มีเสียงด้วย กำลังแต่งสวย <laughs> โอ้ ปลาดิ้นอยู่ข้างหลัง ปลากลุ่มนั้นนะคะ ปลาตัวเล็กอยากขึ้นฝั่ง แต่น้ำไหลไม่แรง ไหลเบาๆ ขึ้นไม่ได้ ไม่ปีน ไม่บืน ไม่บืนค่ะ ไม่บืน <laughs> ไม่สู้ นกก็ต้องรอปลาค่ะ โอ้สวยเนาะ เขานิ่ง ยุบยิบยุบยิบยุบยิบนะคะ มา ปลาขึ้นมานะ นกประสานเสียงกันนะคะ นกอะไร นกตัวนี้ก็ไม่หนี <laughs> คุณย่าอยากไปเก็บ ภาพปลาตรงนั้นน่ะ นั่นนะเด็กขึ้นมาเป็นกลุ่มนะคะนะ เขามา รับน้ำไหลน่ะ ยุบยิบยุบยิบเต็มเลยค่ะ เยอะมาก นกก็เฉยเลยค่ะ โอ้ปลาเล็กค่ะปลาเล็ก ปลาตะเพียนปลานิลปลานิลปลาหมอคางดำมีทุกปลาค่ะรุ่นเล็ก ยับยุบยับยุบยับนั่นน่ะน้ำไหลลงตรงนั้นน่ะ นกก็ยืนเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เนี่ย นกก็ไม่หนีไปไหน เนี่ยแต่งสวยเฉยเลย โอ้ปลาใหญ่ขึ้นอีกแล้ว ยืนโชว์อีก ตัวอื่นก็ไม่ได้มาแต่เขา <laughs> ถ้าตัวนี้มานะคุณยายคิดว่า เมื่อกี้คุณยายเห็นเขาบินไปแล้วบิน ตรงนี้ก็บินตามสงสัยจะหวงถิ่น นิ่งนะคะ โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้คุณยายค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เสียงหายเสียงหมด <laughs> โอ้ยมานั่งดูปลาดูนกค่ะนั่นอยากไปดูกลุ่มนั้นก็ไม่ได้ดูนกก็ไม่ยอมหนี <laughs> ดูดิเยอะเลยค่ะนั่นนั่นนั่นอุ้ยคือนกตัวนี้ห่วงไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ